รู้หรือไม่ บางเรื่องราวบนโลกไม่ได้อยู่ในหนัง ไม่ได้อยู่ในนิทาน แต่มันเกิดขึ้นจริง และแทบไม่มีใครพูดถึง ลองฟังให้จบ คุณอาจมองโลกต่างไปจากเดิม ทะเลสาบที่ปล่อยลมหายใจแห่งความตาย ที่แอฟริกากลางมีทะเลสาบเล็กๆ ชื่อไนออส เงียบ สวย เหมือนที่ท่องเที่ยวธรรมดา แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ชาวบ้านตื่นขึ้นมา แล้วพบว่าทั้งหมู่บ้าน สัตว์ คน นอนนิ่ง ไม่มีเสียง ไม่มีชีวิต สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ใต้ก้นทะเลสาบ สะสมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาล แล้ววันหนึ่งเกิดการระเบิดใต้ผิวน้ำก๊าซพุ่งขึ้นมาปกคลุมหุบเขาเหมือนหมอกหนา ใครที่อยู่ในบริเวณนั้นหายใจแล้วสลบ เงียบ และจากไปโดยไม่รู้ตัว นักวิทยาศาสตร์เรียกเหตุการณ์แบบนี้ว่า Limnic Eruption และเชื่อหรือไม่ มีแค่ไม่กี่แห่งในโลกเท่านั้นที่ทำแบบนี้ได้ บทเรียนละ ธรรมชาติไม่ได้เสียงดังเสมอไป บางครั้งมันฆ่าชีวิตด้วยความเงียบ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ